สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับผู้ที่ใช้ Windows 10 สั่งพิมพ์แล้วขึ้น Blue Screen โดยข้อความ Blue Screen ที่เป็นที่สังเกตก็คือ Stop Code APC Index Mismatch ปัญหานี้เกิดจากตัวอัปเดตของ Windows เวลาเราสั่งพิมพ์นะครับ มันก็จะขึ้น Blue Screen แบบนี้เลยนะครับ คอมพิวเตอร์ของเราก็จะรีสตาร์ทเสร็จแล้วก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิม แต่เมื่อใดก็ตามที่เราสั่งพิมพ์ มันก็จะขึ้น Blue Screen อีกครั้ง วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือให้เราเข้าไปที่ Control Panel เสร็จแล้วก็คลิกที่ Program and Feature ตามด้วยคำว่า Will Install Update ให้เรามองหาตัวอัปเดตที่เพิ่งจะอัปเดตไปเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ตัวไฟล์ที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของเรามีปัญหาก็คือตัว KB 5802 5808 5822 แล้วก็ 5809 คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวอร์ชั่นของ Windows 10 ที่เราใช้งานนะครับ ให้เราคลิก Uninstall เสร็จแล้วก็รอสักครู่ หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะให้เรารีสตาร์ทหนึ่งครั้ง เมื่อเรารีสตาร์ทเสร็จเรียบร้อย เราก็จะสามารถกลับมาสั่งพิมพ์ได้ตามปกติ ปัญหานี้ที่ผมเจอก็คือสำหรับผู้ใช้งาน Windows 10 ที่ใช้ Network Printer พวก Kyocera หรือ Ricoh นะครับสำหรับที่ใช้ Local Printer เนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหานี้นะครับสำหรับคลิปเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตัว Windows 10 Update ทำให้มีปัญหาในการสั่งพิมพ์ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ